Philips พลิกโฉมการรีดผ้าแบบเดิม แท็คทีมดาวแกงส้ม เปิดตัวเตารีดไอน้ำ Philips เอ ไอ หนึ่งเดียวในโลก Philips เปิดตัวปรากฏการณ์ใหม่ของโลก แห่งการรีดผ้าด้วยนวัตกรรม Active Sense เตารีดที่มีกล้อง เอ ไอ เตารีดอัจฉริยะแรกของโลก ที่คิดค้นและสั่งการแทนคุณ บอกได้คำเดียว อลังการงานสร้าง กับงานอีเวนท์ที่พุ่งแรงแห่งปี เตารีดแรงดันไอน้ำ Philips ฉลาดล้ำขั้นสุด การันตีไม่มีผ้าไหม้ แถมยังง่าย แม้รีดผ้าไม่เป็น ก็ช่วยให้ชีวิตสะดวกสบายภายใต้คอนเซปต์ Less Effort More Free Time รีดแบบโปร ชีวิตไม่สะดุดมีเวลาเหลือ งานเปิดตัวครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณวุฒิชัยรัตนสุมาวงศ์ Director Reader Thailand บริษัทเวอร์ซูนิประเทศไทย เป็นผู้นำเสนอนวัตกรรมแห่งอนาคต ที่จะเปลี่ยนวิธีการดูแลเสื้อผ้าของคุณไปตลอดกาล และแขกรับเชิญพิเศษ ดีเจดาว ณัฐภัสสร สีมาเสถียร และแกงส้ม ธนทัศน์ชัยอ่าน คู่รักดาราสุดฮอตที่ตบเท้าเข้ามาร่วมงานทดสอบประสิทธิภาพของเตารีด Philips เอ ไอ ผ่านการแข่งขันรีดผ้าสุดเข้มข้น พร้อมแบ่งปันเทคนิคการดูแลเสื้อผ้าแบรนด์เนมสุดหวงแหนของทั้งคู่ฉบับตัวมัมตัวพ่อสายแฟร์
การเปิดตัวสินค้าในวันนี้ที่เราเปิดตัวในวันนี้คือเตารีดแรงดันไอน้ำ Philips เอ ไอ อัจฉริยะหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น สาเหตุที่เราพัฒนาสินค้าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเรามีการทำวิจัยผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องและพบว่าปัญหาการรีดผ้าของผู้บริโภคทั่วไปคือน่าเบื่อ
อืม
อืม
กลัวไหม้ด้วย
โอ้ ใช่
ไม่มั่นใจ เพราะว่าทุกวันนี้ลักษณะของเนื้อผ้าเนี่ยมีมากมายเต็มไปหมดผู้บริโภคต้องเสียเวลามานั่งแยกแล้วก็มานั่งปรับอุณหภูมิปรับอะไรต่างๆเทคโนโลยีของ Philips เองเนี่ยมีสามตัวตัวแรกคือ Active Sense นะก็มีกล้อง เอ ไอ อัจฉริยะ
อืม
ที่สามารถประมวลภาพได้ สองหมื่นห้าพัน ภาพแล้วก็สมองกลจะสั่งการว่าต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่
อืม
ไอน้ำเท่าไหร่ในการที่จะรีดผ้าชนิดนั้นโดยที่เราไม่จำเป็นต้องปรับอะไรเลยนะฮะผ้าชนิดแรกรีดเสร็จเอาออกได้ผ้าที่สองเอาตามต่อได้เลย
ต่อได้เลย
ฮะ เอ ไอ อัจฉริยะเขาจะปรับของเขาเอง
ครับ
ครับการนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเงี้ยครับมันยากง่ายอะไรยังไงบ้างครับมา
ครับผม
มานำมาใส่ในเตารีดอะครับ
โอ้ถามว่ายากไหมก็ต้องเรียนตามตรงว่าเป็นอะไรที่ยากเนื่องจากทุกท่านจะเห็นว่าตัวเตารีดเองเนี่ยชิ้นเล็กนะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
การที่จะใส่สมองกลเข้าไปในนั้นมันเป็นความยากแต่ Philips เองเราก็มีการพัฒนาตัวนี้มาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วเราค้นพบนวัตกรรมตัวนี้ในที่สุดนะจะเห็นว่าปลายของเตารีดเองเนี่ยจะมีกล้อง
อา
เหมือนกันนั้นก็จะมีชิ้นส่วนข้างในเนี่ยในการที่จะประมวลผลส่งภาพจากกล้องไปที่สมองกลแล้วส่งกลับมาเพื่อควบคุมอุณหภูมิควบคุมแรงดันน้ำและนอกจากนี้เองเนี่ย Philips เองเรามีเทคโนโลยีตัวที่สองคือ Dynamic Q ตัวนี้ถ้าเตารีดวางคว่ำไปเฉยไอ้น้ำจะไม่ออกแต่เมื่อไหร่ที่เราจับแล้วเคลื่อนไหวตัวเตารีดแรงดันไอน้ำก็จะส่งต่อมาโดยที่สอดคล้องกับลักษณะของเนื้อผ้าเช่นกันผม
อย่างฟังก์ชันของพวกเนี้ยครับมันแตกต่างจากเตารีดของ Philips อันก่อนยังไงบ้าง
แต่ก่อนยังไง
ครับผมคือ Philips เราเองเนี่ยเราทำสินค้าออกมาทุก segment เริ่มตั้งแต่เป็นเตารีดแห้งแล้ว
อืม
ของที่ชาวบ้านจะใช้แล้วก็ต้องฉีดฟอกกี้
<chuckles>
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นตัว
ค่ะ
steam ตัวระดับล่าง steam ที่ต้องหมุนแก๊ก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 
อื ม
อา
แก๊กเพื่อปรับ
อืม
ชนิดให้อ่าให้เข้ากับเนื้อผ้าจนอีก segment หนึ่งก็คือจะเป็น segment ที่เราถือว่าเป็น segment ที่แสดงนวัตกรรม อย่างเช่นตัว เก้าพัน ซีรีส์ตัวนี้ที่มีกล้อง เอ ไอ อัจฉริยะ เราจะมีสินค้าที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกระดับ แต่ตัวที่เป็นเรือธงของเราจริงๆ ก็คือตัว เอ ไอ อัจฉริยะนี่แหละ
อืม
ครับ
อย่างสินค้าตัวนี้ครับเหมาะกับกลุ่มไหนครับผู้ใช้ครับ
จริงๆ เหมาะกับกลุ่มไหนถ้าเราสภาพไลฟ์สไตล์ปัจจุบันจริงๆ เราคิดว่ากลุ่มที่เป็น young gen
อืม
อืม
กลุ่มที่เปิดรับนวัตกรรมใหม่ๆ พวกนี้เขาจะกล้าที่จะทดลอง
ครับ
แล้วเขาจะรู้ว่าการที่ต้องลงทุนซื้อเพิ่มอีกนิดนึงนะ
อืม
แต่สิ่งที่เขาได้คุ้มค่า เพราะว่าเวลาที่มันจะ save ไปได้มหาศาล
อืม
แล้วก็ความเสียหายที่เกิดจากเนื้อผ้า การที่บอกว่าผ้าไม่ไหม้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ไหม้เป็นรูโหว่นะฮะ
ครับ
อืม
บางครั้งเราจะรีดแล้วผ้ามันขึ้นเงา
อาผ้า
อา ใช่ครับ
ส่วนใหญ่กางเกงทำงานของผู้ชายเนี่ยผมจะ
เสีย
Slacks
เจอปัญหามาก
<chuckles>
ไอ้เราก็ว่าเรารีดดีแล้วนะทำไมขึ้นเงาอีก แล้วพอขึ้นเงาปุ๊บเราก็ไม่ค่อยอยากจะใส่มัน
อืม
แต่พอมาค้นใช้เตารีด
ใช่
เอ ไอ อัจฉริยะตัวนี้คือปัญหาเหล่านั้นหมดไปทันทีไม่ว่าผ้าชนิดไหนมาเถอะ
อืม
ฉันจัดการได้หมด
อ่าถามพี่ดาว
ครับผม
เป็นไงบ้างครับที่ได้ทดลองใช้เมื่อกี้
ชอบมากเลยค่ะ คืออย่างที่ดาวบอกไปว่าคือแบบมันเวลาเรามันมีค่ามากๆอะ แล้วก็เสื้อผ้าแต่ละอย่างของเรามันมี มันมีคุณค่า มันมี memory ของมัน อะไรเงี้ย เราก็อยากจะรักษา แล้วก็ยิ่งเป็นผู้หญิงซุ่มซ่ามแบบดาวที่แบบว่าเราไม่เข้าใจกลไกในการทำงานของไฟอะไรขนาดนั้น
ครับ
อันนี้คือไม่ต้องเข้าใจเลยก็ได้ เพราะว่าเขามี
ใช่
เอ ไอ ที่เข้าใจให้เราแล้ว มี Active Sense อะไรต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออสบายใจ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนลอง แล้วจะรู้สึกว่าโหเปิดประสบการณ์การรีดผ้าแบบใหม่ที่มันไม่เหนื่อย รู้สึกปลอดภัย แล้วก็เซฟผ้าได้ดีมากๆค่ะ
ครับผม ก็จริง ๆ แล้วผมอะใช้มาสักพักแล้วเลย แล้วก็ติดใจมานานมากแล้วสำหรับตัว เอ่อ เตารีดไอน้ำ Philips เอ ไอ ตัวนี้ คือผมบอกเลยนะว่า โอเคครับ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจ เพราะว่าบางครั้งอะเรารู้สึกว่า เอ่อ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกว่าโอ้โฮ
อืม
มันเข้าใจยากไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ขอให้ลองเปิดใจมาทดลองกันดูก่อน ดูก่อนก็ได้ครับผม คือจะบอกว่าคุณจะรักเลย เพราะว่ามัน มันสะดวกสบายมาก ๆ จริง ๆ ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือผมชอบที่ทั้งสะดวกและที่สำคัญปลอดภัยปลอดภัยกับผ้าเรา
อืม
ปลอดภัยกับกา อาจเกิดอุบัติเหตุของการแบบ โอ้โฮ ไฟลุกผ้า อะไรอย่างเงี้ย คือผมว่าอันนี้คือสำคัญมาก ๆ คืออยากให้มาลองก่อนก็ได้ครับ มาเปิดใจลองดูกับ Philips เอ่อ เอ ไอ ตัวนี้ รับรองว่าคุณถูกใจแน่นอนครับผม
เคยใช่ไหมครับที่ทำผ้าแบบไหม้
โอ้โฮ บ่อยบ่อยมาก
เคย ดาวประจำเลย ดาวประจำเลย อ่ะ ดาวจะโกรธตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเขาก็จะกลัวดาวโกรธอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้ก็คือตอบโจทย์เลย
<laughs>
เพราะว่าตั้งแต่เราใช้มาตั้งแต่ที่ Philips ส่งมาให้เราลองอ่ะ มันไม่มีอุบัติเหตุนั้นอีกเลยค่ะแล้วมันสบายใจ
ไม่มีเลยครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากรีดด้วย เพราะมันใช้เวลาแบบน้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
มันตอบโจทย์ในคอนเซ็ปต์ที่ว่าเวลาเหลือยังไงบ้างครับ
ใช่
โอ้โฮ
ก็คือปกติเขารีดเป็นวันน่ะ
เวลาเหลือมาก ๆ ครับ เพราะว่า เอ่อ อย่างเช่นแบบ เอ่อ เวลาเราไป จะไปออกงาน อย่างงี้ ใช่เปล่าครับ คือเสื้อผ้าอย่าง อะ ชุดคุณดาว อย่างเงี้ย คือชุดคุณผู้หญิงอะเป็นเดรส เป็นอะไรที่มันค่อนข้างยากครับ
อืม
แล้วบางทีเราต้องเป็นคนช่วยเขาในการแบบจัดเตรียมสิ่งเหล่านี้ ผมบอกเลยว่า แล้วบางทีแบบเวลาในการเตรียมตัวมันไม่ได้เยอะ เออจะบอกเลยว่า Philips เอ ไอ เตารีด Philips เอ ไอ เนี่ยช่วยเราได้เยอะมากเพราะว่ามันลดเวลาการที่แบบต้องมานั่งเสียเวลา
ฉีด
ฉีดไอ้น้ำตั้งโอ้โหแล้วก็ไม่ต้องมาลุ้นด้วยว่ามันจะชุดวันนั้นเราจะเละไหมอะไรเงี้ยครับผมคือบอกเลยว่าเรื่องเวลานี่
อืม
Philips เอ ไอ เขาจัดให้แบบอย่างดีมากครับ
ครับผู้บริหารครับความคาดหวังของสินค้าตัวนี้ครับเป็นไงบ้าง
ครับผม ความคาดหวังของสินค้าแน่นอนสิ่งแรกที่เราคาดหวังคือว่าเราต้องการมองนวัตกรรมอันนี้เนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตของผู้บริโภคดีขึ้น
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เป้าหมายหลักสำคัญของเราว่าเรามองว่าถ้ามีสิ่งเหล่านี้ปุ๊บผู้บริโภคมีความสุขเขาก็จะบอกต่อยอดขายมันจะตามมาเองแหละ
อืม
นะฮะเราเรามองเป้าตรงนั้นมากกว่าทำไงให้ผู้บริโภคมีความสุขที่สุด
จริง
อย่างเช่นอย่างพอผมเห็นวันนี้คุณดาวกับคุณแกงส้มทั้งสองท่านขึ้นมาเรารู้สึกว่าโหคู่นี้น่ารัก
<chuckles>
โอ้
มาก
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
คุณแกงส้มก็น่ารักจริงๆดูแลอย่างดีทำทุกอย่างผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มันเป็นความภูมิใจมากกว่า
ครับ
อืม
การที่เราได้ยอดขายเพราะผมมองว่ายอดขายหรือส่วนแบ่งตลาดมันเป็นสิ่งที่ตามมาทีหลังเพราะถ้าผู้บริโภคมีความสุขกับสินค้าเขาก็จะบอกต่อเอง
อืม
นะฮะ
อ่าสุดท้ายอยากให้ฝากครับฝากสินค้า
ครับผม ก็ขอเชิญทุกท่านได้มาลองสินค้าได้นะครับถึงอาจจะยังตัดสินใจว่ายังไม่ตัดสินใจซื้อมาลองได้ฮะเรามีบูธทดลองลองของจริงแล้วจะรู้เพราะสิ่งเหล่านี้มันต้องลองด้วยมือจริงๆเพราะว่ามันมันเล่าบอกต่อกันไม่ได้แล้วถ้าได้ลองแล้วจะค้นพบเลยว่ามันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยมีมุมมอง
จริงครับ
อืม
จากประสบการณ์ตรงที่เราต้องรีดเสื้อผ้ารีดผ้าต่างๆอย่างสิ้นเชิงนะฮะ
อืม
อันนี้ขอให้ลองแล้วก็วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษร่วมกับทางเซ็นทรัลอยู่แล้วนะฮะก็รีบมานะฮะก่อนที่จะตกกระแส
อืม หมดตัวกันไป
เออ
อ่าอะไรแบบนั้นนะฮะ
<laughs> ค่ะ
<chuckles>
ครับผม
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
มากครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะค
มากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ